ฝากไว้ด้วยจากศิลปินทีมงานของไหทองคำ
ขอเสียงคนอีสานแน่แล้
โดยนายห้างประจักษ์ชัย
ว ป้าโถอย่าให้นอนนานคนเด้อ
วันนี้ดูแลคุ้มค่าคุ้มราคาบัตร120 บาทพร้อมด้วยเบียร์ลีโอ
แม่นางไอ ขอบคุณค่ะ คุณน่ะจะแม่นคือ
ก็เจ็บแล้วเนาะในเมื่อที่อายบอกลา กี่หยดน้ำตามันจะสิจางหายไป คนเด้อบ่แม่นควายก็เสียใจ อีหลี ก็เจ็บซ้ำได้ที่อายพาเขาเข้ามา มาบอกน้องว่าให้ลืมเรื่องราวที่
ขอบคุณ
มี ลืมซะเด้อคนดีอย่ามีเรื่องหา
มา
ไอ้ทิ้งน้องไว้กลางทางทิมนางให้นางห้อง ทิมนางให้นางเสียใจ ทิมไว้คนเดียวตรงนี้ กี่หยดน้ำตาจะหยุดไหล เมื่ออายเข้ามา ย้ำยี ความรักที่มี ต่อจากนี้คงต้องเข้าใจ สวัสดีค่ะเด็กกาแฟค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีผู้ที่อยู่ด้านนอกด้วยนะคะ
นี่คือศิลปินสาวๆจากนายห้างประจักษ์ชัย
ระวังไม้ถือไก่นะคะ มา
ก็เจ็บอยู่เด้ที่อายไปเมียใหม่ เจ็บปวดหัวใจน้ำตาไหลพางยา ถึงเรื่องราวที่เธอผ่านมา ให้ได้ดีกับเขาโลดพี่สัญญาที่มีให้ลืมมันซะ ให้เฮ็ดให้น้องเสียน้ำตาอายที่ใจ นางอายทิมน้องไว้กลางทาง ทิมนางให้นางห้องไห้ ทิมนางให้นางเสียใจทิมไว้คนเดียวตรงนี้ กี่หยดน้ำตาจะหยุดไหล เมื่ออายเข้ามาย้ำยี ความรักที่มี ต่อจากนี้คงต้องเข้าใจ ขอให้อายโชคดี ต่อแต่นี้คงต้องขอ ลา ขอบคุณค่ะ
เนสกาแฟนะครับ สงสัยถิดจ้องตั้งแต่ขาโอ่งนะแขนซ้ายลายมังกรคือ